กสทช.นะครับขอความร่วมมือสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วประเทศฮะแจ้งข่าวนะหรือเตือนภัยกรณีเกิดภัยพิบัติหรือว่าเหตุฉุกเฉิน ทางด้านของนายสมบัติลีลาพตะนะครับรักษาการรองเลขาธิการกสทช.นะครับท่านได้พูดถึงเรื่องของทางสำนักงานกสทช.ขอความร่วมมือสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วประเทศให้เตรียมความพร้อมในการที่จะออกอากาศแจ้งข่าวหรือว่าเตือนภัยในกรณีเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินเพื่อให้ประชาชนได้รับข่าวสารและการแจ้งเตือนให้ทันต่อสถานการณ์โดยให้ความร่วมมือ นะครับเมื่อรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะครับร้องขอคือปัจจุบันนี้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับทำให้ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็คลื่นลมแรง รวมไปถึงอาจจะเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อสุขภาพชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินรวมไปถึงสาธารณูปโภคสำนักงานกสทช.ก็เห็นถึงความสำคัญของผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงรวมไปถึงสื่อมวลชนว่ามีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่และนำข้อนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นต่อประชาชน ในการที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันแก้ไขแล้วก็บรรเทาเหตุภัยพิบัติหรือว่าเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นก็ขอความร่วมมือในการแจ้งข่าวหรือว่าเตือนภัยนะครับพร้อมเน้นย้ำถึงแนวทางและขั้นตอนการปฏิบัติในการที่จะออกอากาศที่จะต้องใช้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงแจ้งแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือครับเพื่อที่จะรายงานข้อมูลแจ้งข่าวเตือนภัยเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือว่าเหตุฉุกเฉินอย่างรอบด้านนะฮะด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ให้ก่อให้เกิดความตระหนกตกใจกับประชาชนแล้วก็ให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงทุกรายปฏิบัติตามประกาศของทางกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และก็วิธีการปฏิบัติงานของผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ในกรณีเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างเคร่งครัด วิทยุนี่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ประชาชนสามารถจะเข้าถึงได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายฮะซึ่งจะช่วยในการกระจายข้อมูลข่าวสารแล้วก็แจ้งเหตุนะครับเตือนภัยที่จะ คือรวมไปถึงเหตุฉุกเฉินให้กับประชาชนด้วยนะครับในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องด้วยความรอบคอบทันสถานการณ์แล้วก็จะช่วยให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกด้วย สวพ เก้าหนึ่งเราก็แจ้งเหตุโดยตลอดถ้ามีเหตุไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของภัยพิบัติอย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็
ทุกเหตุการณ์นะฮะ
อืมฮะนั่นแหละโอเคก็ติดตามมาได้นะครับมีอะไรเราก็จะแจ้งด่วนๆทันที
อืม ใช่ครับ